สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะคัดรถสวยย่านมีนบุรีวันนี้อยู่กับเอิญนะคะที่ช่องเอิญ Used Car วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถนะคะเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยจะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อนนะคะสำหรับ Mazda สอง Hatchback ห้า ประตูคันนี้ปี สิบสาม นะคะรถบ้านสวยเดิมทั้งคันนะคะน่าใช้งานมากเลขไมล์น้อยมากนะคะเพียง แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะได้รถสีแดงแบบนี้ไปใช้งานเลยราคาของคันนี้เพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะย้ำ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสนใจสอบถามรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ สามารถแอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูบอดี้ภายนอกภายในตัวรถนะคะของคันนี้กันเลย คันนี้นะคะมาพร้อมไฟคู่หน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะกระจังด้านหน้าเป็นสีดำพร้อมโลโก้ Mazda นะคะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะทะเบียนรถสวยๆนะคะ เจ็ดพันหนึ่ง ป้ายกรุงเทพนะคะต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็นรถบ้านนะคะมือเดียวป้ายแดงรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะคะลำดับของคันนี้นะคะเจ้าของก็เป็นเจ้าของเรียบร้อยนะคะก็คือลำดับสองนั่นเองนะคะเป็นบุคคลนะลำดับสองเป็นบุคคลลำดับหนึ่งเป็นธนาคารที่จัดไฟแนนซ์นั่นเองนะคะถัดมานะคะเรามาดูตัวแม็กกันบ้างล้อแม็กนะคะไม่ช้ำเลยนะคะไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยหัวน็อตสี่รูแบบนี้เลยนะคะได้ในส่วนของตัวยางปี สิบเก้า นะคะสัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า เป็นของกูเดียไปใช้งานเลยด้านบนนะคะมีโลโก้ของตัว Mazda นะคะติดมากับตัวรถเรียบร้อยนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยติดฟิล์มดำรอบคันนะคะแล้วก็ติดคิ้วกันสาดรอบคันแบบนี้เลยนะนี่สวยมาก บอดี้นะคะภายนอกภายในนะคะด้านหลังของตัวรถนะคะมาพร้อมไฟด้านท้ายเป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนตัดด้วย แอล อี ดี นะคะด้านหลังนะคะของคันนี้ Mazda สอง Sport Spoiler นะคะของคันนี้มาแล้วนะคะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามพร้อมกับตัวสเกิร์ตด้านท้ายนะคะเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสองจุดด้วยช่วยในการถอยได้ง่ายขึ้นนะคะเปิดด้านหลังให้ดูกัน นี่เขาจะเป็นแบบโช้คพยุงแบบนี้เลยนะคะเรามาดูโครงสร้างกันเลยรายละเอียดนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวน็อตด้านท้ายนะคะเดิมๆแบบนี้เลยน็อตท้ายนะคะไม่มีหลวมไม่มีหายไม่มีขยับนะคะด้านท้ายเป็นท้ายเดิมๆเลยนะรายละเอียดนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างตัวรถเดิมๆพื้นที่ด้านหลังนะคะกว้างๆแบบนี้เลยด้านในตัวรถนะคะก็จะกว้างๆแบบนี้นะคะตัวเบาะเขาสามารถพับได้อีกด้วยนะคะสำหรับตัวรถ Mazda สอง Hatchback ห้า ประตูนะนี่ มาร์คแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะสวยเดิมมากมาพร้อมกับตัวที่ปัดน้ำฝนด้านท้ายนะคะก็มีมาให้เช่นเดียวกัน สวยๆเดิมๆเลย เดิมทั้งคันเลยนะคะสำหรับตัว Mazda สอง คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู body นะคะ ภายในตัวรถของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวพาไปชมภายในกันเลยค่ะ พามาชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ คันนี้เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกเลย กระจกบานเลื่อนออโต้ไฟฟ้านะคะ คนขับด้วย ถัดมานะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจแบบนี้เลย นี่ กุญแจแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction นะคะหนึ่งฝั่งสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวถุงลมนิรภัยคู่หน้า โลโก้ไม่ช้ำนะคะ ไม่มีรอยถลอกใดๆ พร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ ที่ไม่ช้ำแบบนี้เลย มาพร้อมหน้าปัดตัวรถนะคะ เลขไมล์เพียง แปดหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แปดหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าปัดดิจิตอลแบบนี้เลย นี่สวยมาก มาพร้อมกับตัวคอนโซลด้านบนนะคะ ไม่มีคราบกาวใดๆ มีกล้องติดมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเพดานด้านบนนะคะ มีไฟส่องแผนที่มาให้ด้วย พร้อมกับตัวนี้เลย จอวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะคะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ รองรับให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลย เกียร์ออโต้นะคะ อยู่ที่คอนโซลแบบนี้เลยนะ ดูดีมากๆนะคะ เบรกมือมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับที่เขี่ยบุหรี่นะคะ ด้านล่างมีมาให้เช่นเดียวกัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวที่วางโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เปิดเก๊ะปิดเก๊ะนะคะ เก็บสัมภาระได้ด้วยนะ นี่ สวยมากนะคะสำหรับตัว Mazda นะคะ Mazda สอง Hatchback ห้า ประตูนะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะ ด้านในนะคะกว้างๆแบบนี้เลย ภายในตัวรถได้เบาะผ้าสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีดำเช่นเดียวกัน นี่รายละเอียดตัวเบาะไม่ยับไม่ยุบไม่ย้วยนะคะ ไม่เปื่อยนะคะ เดิมๆเลยนะ เจ้าของคนเดิมนะคะ รักรถมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แต่ลูกค้ามาเทิร์นนะคะ กับรถในเต็นท์นั่นเอง นี่สวยมาก สวยเดิมนะคะ ถ้าถามว่าลูกค้าทำไมถึงเปลี่ยนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอยากเพิ่มนะคะ พื้นที่ด้านในให้กว้างกว่าเดิมนะคะ เพราะว่ามีครอบครัวหลายคนนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นรถครอบครัวไปใช้งานนั่นเองนะคะ คันนี้ก็เล็กกระทัดรัดนะคะ เอามาให้เด็กรุ่นใหม่นะคะ วัยทำงานนะคะ ในช่วงนี้ผ่อนสบายๆเลยนะคะ ค่างวดของคันนี้อยู่ประมาณ ห้าพัน นะคะ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์เลยนะคะ ค่างวดอยู่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ ฟรีดาวน์นะคะ สนใจโทรศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย ย้ำ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ นัดมาดูรถได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ ขงเบ้งนั่นเอง ขงเบ้งนั่นเองนะคะ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลเสรีรักษ์เลย นี่ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยค่ะ พาทุกคนนะคะมาดูห้องเครื่องกันเลยสำหรับคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย นั่นเองนะคะ บอกเลยประหยัดน้ำมันสมรรถนะในการวิ่งทนทานแน่นอนนะคะ ยิ่งตัวเครื่องของคันนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ตัวเครื่องนะคะไม่ช้ำเลยนะที่สำคัญนะคะ น้ำมันไม่มีไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ ทุกจุดเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันหัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะ รายละเอียดทุกจุดนะคะ มาร์คแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบเช่นเดียวกันน็อตเดิมน็อตเดิมนะคะ สวยมากสำหรับตัวโครงสร้างนะคะคันนี้เดิมๆเลย นี่ตัวน็อตนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลย นี่ให้เห็นกันเลยนะคะว่าเดิมๆเลยนะ สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Mazda สอง นะคะ หนึ่งจุดห้า คันนี้อยู่นะคะ ปี สองพันสิบสาม รถบ้านนะคะ สวยเดิมทั้งคันรับประกันโครงสร้างนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ รถคันนี้เข้ามานะคะ สวยเดิมทั้งคันนะคะ พร้อมรับประกันหลังการขายให้อีก เก้าสิบ วัน ถูกใจนะคะ จองออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะ จองออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลย สามารถแอดไลน์นะคะ มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ